สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวผ้ายันต์หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทค่ะ สวยงามและเข้มขลังนะคะ เรามาชมความสวยงามกันนะคะ สวยเก่าและเข้มขลังนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านที่สนใจติดต่อได้นะคะ เป็นพยานของหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามค่ะ สวยเก่าและเข้มขลังนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า สุภาพรขอบคุณค่ะ